ไปเด้อไปเด้อ เอ๊บเอ๊บคอยคอย ได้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  เออเอามอนบ่เอามอนเลยแล้วบ่
อืม อ่าของใช้เด้ออย่าลืมเด้อ อ่าเป็นพวกปึ้มพวกอย่างต่างๆนั่นแหละขึ้นไปนั่งน้ำรถกู้ภัยเพิ่นนั่นแหละ อ่า
เอ
โอ้เดือดร้อนนี่พี่น้องเอ้ย เอ็ด โอ้ยเนาะ
แซ่บเนาะ มันมื่นเด้
อืมเอาเนาะ
เป็นไปได้บ่เอาเข้ามาดีกว่า
อ่าแบบนี้พี่น้องเนาะเปิดกล้องเปิดภาพมา
คนก็ได้เนาะ
อ่าแบบเร่งด่วนพี่น้องเนาะหลังจากกลับมาแต่บ้านนาแพกพี่น้อง ไปส่งไปมอบตู้เย็นในทางแม่น้องเบิ้ลเนาะกลับมาพี่ทางหมู่แชงกับพี่น้องทาง อ่าไลน์กลุ่มแจ้งมาว่าทางเอ้ยนางว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะบ้านเฮือนซานเรา อยู่บ้านศอกวาง อ่านี่แหละพี่น้องเนาะหัวลำคำสั้นขึ้นมาทางอ่าบ้านน้องพลอย อ่าเร่งด่วนพี่น้องอาการหนักแล้วว่าซั่นเนาะก็เลยพากันมาเบิ่งแล้วก็ทาง อ่าบ่เตียงเนาะ ประสานงานกับทางบดีพี่น้องว่าสินำพาเราไปห้องหมอหรือว่าไปใช้นั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งกันเดี๋ยวถามทางบดีเนาะพี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกัน อ่าผ้าฝนตกโอ้ยเนาะนี่แหละเนาะมานำกันสามคัน อ่ามานำกันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ไปซื้อข้อซอยนี่เด้อ
บาทนี่เป็นพ่อค้าอะไรบาทนี่
ตกตก ฮะ
ฮะ
ผมตกบ่
ขายยังนะพ่อค้า
โดยใครมาข้อ
ขายมาข้อ
โดยซื้อซอยนี่
ใช่นะ
นี่
มิดอะไรนะ
นี่ชิมมาก่อน
คันบ่แซ่บนี่บ่ซื้อเนาะ
บ่แซ่บก็บ่ซื้อก็ได้
โอ้ยบ่แซ่บบ่แซ่บ มา โอ้
ซื้อซอยนี่ ซื้อมาข้อซอยนี่
มาแม่ผมตกเลย มามาเข้ามาก่อน
ซื้อซอยนี่ซื้อมาข้อซอยนี่
มาข้อมาข้อ
ตก ขายยังน่ะ
ข้อชม
เขาชอบ
โดย
ขายเท่าไหร่
ซื้อซอยนี้
ส่งจักพัน
สิบพันกีบ
เจ็ดพัน
โดย
เบิ่งให้ซิมึงดู ต้องพิสูจน์ได้ความสมกันดีบ่
นี่นี่เอา
เฮ้นะ
บ่มันก็จะขอยย่านรสชมมันบ่มีซั่น
ฮะเดี๋ยวเอามาฮะ
จะอมอย่าได้เอาไหม อ่า
บดเปียปากเลย
บ่คำจะอมนั่นนะมันก็เบิดคือเก่า
ฮะบอยังอยู่
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เนาะโอ้
มามากินข้าวน้ำกันพี่น้องนะ
แม่ค้าเศร้าขายเด้อเบิดสุขุสุคน
อืม
อ๋อเต็มถ้วยบักใหญ่นี่ก็พี่น้องเอ้ย
ตักเตือน
หุ่มอยู่เนาะ
มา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 ผู้
เจ้าเชื่อขอรอดเจ้ากินอันนี้แหละครับแกะมาข้อ
รับรอง
มอนคอได้ลอยลงอีหลี
แม่นบ่
จะรถ มาโค้งไงด้วยดิ
เนาะ
อืมครับเลย
กินมันรอด เชื่อคอยนะ
บ่ได้มีเงินเจ้าชื่อแล้วบ่ยาว
คือว่าคือว่าหน่วยใหญ่แท้นี่บ่
อ่า
อ
จังหวะนั้นืเนาะ
มทำห้องหมักกันลำไยเนาะ
กินน่ะ แม่
อ๋อ
บอกเขาว่า
มาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มามามา
ฝนตกระบาดพี่น้องเอ้ย
ภาพผลกระทบอันนี้เนาะ
น้ำลงมาเลย
เปียกก็ได้ไหมน่ะ
อืม ผลสาดได้เนาะ
เอากลับมาจ้ามา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยบ่เชียงเฮ้ยเขามาพุ่น
ใช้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 
ให้ชื่อตั๊กแตนนะนี่
หืม
ครับผมมีไปซื้อต้องให้กิน
อยู่ห่มนี่ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าดอก
มาบ่ดี
เอา
ฮะ
อ่าอยู่ห่มกก อ่ายังนี่ จำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
มาไหม
เอา ใครเป็นเจ้าของตั๊กแตนนี่
จับเพิ่นไปแล้วพวก
ไปเลย
เฮ้ยเพิ่นให้กินฟรีได้นี่นะ
เดี๋ยวพี่บ่เชียงบ่พี่
อืมให้กินฟรีให้กินฟรี
ปีโอ เนาะเห็นว่าก็เกรงใจแล้วค่อยก็ได้
โอ้ผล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 สาดผลสาด
อืมมันก็จะเกรงเป็นรถพี่กันเลย้
โอ
ไม่เกรงใจอยู่นะ
เออ
จมไปไกลแท้ ยังอยู่บ่ถึงอยู่
อ
อืมื
มกินฮอดตอนยังน้อยเนาะ
บัดนี้บ่ดีอ่ะ
เอาเท่าแล้วบ่ตอนนี้
เลย หากินกินกินพี่น้องเด้อ
มาเฮากันใหญ่แน่ ตะกี้มันยังน้อยไปก้านตะกแตนที่ว่าบ่
อืมใช่หมักข้อนะขาย ชื่อซอยแล้วหรอบ่ของ
อืม
ได้อืม
ใครนะเรามานั่ง
กินไปแหละบ่ได้เลยกินของข่อยเลย
เรามานั่งขายนี่แล้วหิวเข่าวพี่น้องหิวเข่าวกินเข่าวก็จะไปขายต่อ
เออ เฮ็ดได้
เออ
อืม
ซื้อแม่บ่ตูน
อย่าเลยกิน
สิบพันหนึ่งบ่ได้ขายแพงกว่าสิปีนได้
บ่หลายดอกเราก็บ่ยาว
อืมโอ้ฝาลัง
อืม
สิบพันมันชื่อยังไงกูมือจะถามนี่
หมากลำไยร่นก่อน
อืม
ว่าข่อยเรียบร้อยแล้วข่อยน่ะ
เนาะ
ซื้อแล้ว
อืม
ก็เตรียมไว้ให้
แท้แท้เออ
ครับบ่ อ่าหมดอยู่นี่ ผมบอกอยู่
อืม
ผมเลย
โอ้ยเนาะฟ้าฝนบ่ตกพี่น้อยเนาะยากแท้เด้นี่
ฝากผมเพิ่นมาทำ
อ่า
ไปไทยบ่เนี่ย
หนทางคือสิว่ามันสินั่นอยู่บ่นี่เนาะ
บ่ดี พาเอ้ยนางเรานี่แล้ว อืม
นะเนาะถามทางบดีเลยพี่น้อย
ก็
อ่าแบบเร่งด่วนเลยเด้ในตอนนี้
ด่วนเฮงอีดีนะ
เนาะ
รอรออันไอ้ไอ้หยดเนาะ
รอยหยดมาต้องแล้วก็ฮอดแล้วเนี่ย
หน่วยกู้ภัย
นะ
อ๋อ โดยโดย
สิไปเล่าเวียดก่อน
พี่โน่นี่เนาะ
มา
เอาข่าวกันก่อนเนาะ
เอาอยู่สวรรค์นี่ก็มีอยู่เราเบียดกัน
ค่อยจะไปเอาเงินห้าฉันหน่อยไง
อ๋อเข้าไปอยู่สนุคนบ่
ประเด็นนะนะ มา บ่เตียงให้ไปเอาอยู่หัดก่อน มาแล้วสิมาคืน เงินเจ้ามีบ่สามีบ่สามหมื่นขอยืมก่อนแล้วจะเอามาเตียงก็ได้
ขอทานนี่แหละ
ณตอนนี้บ่ ตาม
สามหมื่นได้
สามหมื่นบาท
เงินสดเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้ว
อืม
เงินโอนนี่ก็มีก็บ่พอ
เดี๋ยวอันน่ะ
อ่า
คือเงินจำนวนสามหมื่นนี่ทั้งทั้งผู้ใหญ่มาทั้งช่องของทางบ่เตียงเนาะ
ต้องเข้าบ่เตียง มาเจ้าบ่เตียงค่าคือหูกันแหละอยู่ของแก่นพุ่น
อืม
บ่เตียงเลยหาคอย
เด้อ
อันนี้คือเร่งด่วนเนาะ
บัดนี้เป็นเป็นมาเนี่ยจังไดนี่คือ ทางบ่เตียงโทรมาหาเจ้าบ่หรือ
แม่น้องพลอยโทรหาบ่เตียง
เออเออแม่นแม่น
แต่ว่าถึงบ่เตียงชีบ่โทรหาข่อยว่าสิมาเยี่ยมนะอยู่แล้วมื้อนี้น่ะ
อ๋อ จังว่าว่าสิมาอยู่แล้วเนาะ
จังหวะว่าสิมาพอดีว่าสิมาเยี่ยมไอ้นางอยู่ บ่ได้บ่บ่เตียงโทรมาหาก็เลยบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วข่อยก็ริ้วมาเลย เอ้า มาเบิ่งนี่แหล้ว มันหนักแฮง หนักแฮงแล้ว
เอาเนาะก็ได้วิ่งมาพี่เลยทางหมู่เซงกับพี่น้อย
วันนี้ก็จะ ไปลาเวียดก่อน
มาแต่บ้านนาแพก
ก็เวียบ่ฮับเออสิไปมุก
อ่า
เฮ็ดได้ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องเข้าไปพุ่นก่อนเนาะ
แต่ว่าเงินน่ะมีสามหมื่นแค่นั้นแหล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
ไป
อื
ร้านหน้าได้เหรอ
ม
ดับหนาเบิดเงินเท่ากับมา เห็นแล้วเราเราทรมานแฮงจนให้จนห้องกินอีกอะ
เขาก็ไปทางชุดเนาะ
อ๋อ
อืม ให้บัดผัวเมียเราอยากปัวอยากเช่าเรา เห็นได้ค่ะ ลูกก็ยังน้อยไปทัน เมื่อ จะไปทำไอ้เขียวมากมันนี่นะ
เอา
เอาพี่ไปต่อ
ไปกลับบ่เนี่ย ไปฮับเออไปฮับเนาะไปฮับ
จังหวะ
ไปฮับ
<laughs>
ไปฮับ
ถ้าสมมุติได้เป็นมุกกับเป็นเอาไอ้นางไป รักษาต่อเราไอ้เขียวมา
อืม
เปลี่ยนกัน
อ๋อ
ครับ
อยู่อยู่บ้านเดียวกันอันนี้กันเนาะ
<laughs> บ้านเดียวกัน
อ่า
บ้านเดียวกันพี่น้องเหรอ
อืมบ้านเดียวกัน
อืมเนาะเพราะว่าเร่งด่วนนี่เนาะอันนี้เนาะ
อืม ด่วนเฮง
อ่าท้องเราบิงขึ้นบ่
อ๋อ
อืมกันไปเข้าไปเบิ่งบ่
พาแล้วนั่น
ยังเลยทันเข้าไปอยู่
ประมาณ
ไปเห็นบ่ประตูคำฟอง
แม่ ตาเดียวกัน
ทางเหนือนะอะไรตายนะ
อ๋อที่ว่าลงมาหมอแขงหมอฮับเพิ่นส่งกลับนั่นบ่
มา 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 แบบเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราว่าเป็นตับแล้วจนนี่
อืม
เขายังค่ายคือสาวพิมพ์นี่
เรื่องงอกก็
เนื้องอกบ่
ยังเป็นเนื้องอกนะ
เออเลยอู้เนาะฝนก็ตก
นี่นะ
ใหญ่ไว้ดีเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ไว้อี
อ๋อตอนนั้นมาตอนนั้นเรายังธรรมดาเลย
อืม
ธรรมดาคอยมาเห็นคนนั้นตนตกใจ
อืม
รอได้ลวกมีก็ลำบากลำบนนี่แหละ
โอ้เนาะผู้พี่น้องเอ้ย อ่ามองค่ามองคายเนาะ อ่า
ใช้
ครับเลย
ถุงยางงัว
บอกเทไปเลยชื่อมาข้อช่อยไหม หัวชิพันมา
เรายังไม่ได้ยอมแน่มาก่อนเลย
ฮะ
เราบ่ยอมมาก่อนเลย
เอ
ไปเอามาข้อมาจะใช้นะ
เจ้าไปหา
คือว่าได้มาข้อมาขาย
าเอาน้ำต้นมันแล้ว
หมออยู่หน้าเจ้าบ่
ฮะ
หน้าเจ้าบ่
เอออย่าทำลายนะเอามาจะใส่กัน
เบิ่งไปลองมันก่อน
ชื่อแล้วนะอืม
โอ้เนาะ
ที่พันกีบมึงกับทามยังหลายแฮะบ่
อืม เนาะ
กลับนายนี่
อ่า ซื้อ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 
ความแซ่บ อืม
น่าใหญ่ดีเนาะ
อ่าอย่าว่ายากนะใหญ่เลย
เออ
จะความแน่ จกมาโลดเงินในกระเป๋านะ
ขายก็ไม่แพงอ่ะที่พันหนึ่งอ่ะ
อืม
พันหนึ่งก็ดิ
ไม่ว่านะบ่ยาว
เออเอากระเป๋าเลย
ให้เบิ่งหาเบิ่ง
โอ้
เป่าทุบทุบหัวมาก็ตายผม
ห้าพันหนึ่งเหรอ
โอ้เจ้า หาพัน
<laughs> ว่าเหรอ
หาพันใช้เนาะ
อืม
มาบ่ยาวเอา
โอ้โห
นานเครื่องเนาะ
หารครึ่ง
นานเครื่อง เอากินกันเด้
ลงทุนไปเทนสี่
อ่านี่เนาะ
มาห้าพันน่ะ
ว่าโพดว่าโพ
เออ
อ่า
นี่ดอกน้อยสามสิบ
อืม
พอข่อยเอาแล้วเมื่อกี้นี่
เอาเนาะอันนี้
โอ้บาตูนชื่อหรือบ่
ซื้อแล้วเมื่อกี้นี่ถุงหนึง
อ่า กินข้าวกินน้ำระวังรอทั้งหน่วยกู้ภัยมาพี่น้องเอ้ย
เอาห้าพันอ่าซอยซอยเอา เฮ้ยเขาก็ซอยอีกเลย
อ่า
ขอชื่อไปไว้อยู่ดังรถเมื่อกี้นี่ แต่คอยชื่อซอยอีกอ่ะ
อืม
ใจเด้อ
ย้อยสองสิบพัน
ร่ำรวยๆเด้อ
สาธุ
เอาเลยเอาเนาะ
ไอ้วิวได้วิวได้หลายเด้อบาตูนมายาวเด้อ
สาธุ วิวได้ก็ชื่อได้
เออเอาเลยเพิ่นรับเพิ่นรับพรให้เลย
แสดงว่าวิวหน่อยนะชื่อหน่อย
เอาเนี่ยมันเนี่ยบทนี้อันนี้ว่าความจริงได้บทนี้
โย
มันวิวหน่อย
อ่า
วิวหน่อยซื้อลายกระต่ายเนาะ
นะ
อ่า
เอ้อาจารย์
ยังนะเฮายังนะ
เอาไปถ่ายมาแล้วก็ต้มมีโอ้ย
กันเจ้าชื่อลายชื่อมาข้อแผ่นมันนี่นะวิวทุ่งเจ้าสิปัง
นั่นบ่
เพื่อเพื่อ
แม่บอกจะว่าลำกลือยะ
เอ้าทำบุญเด้อ
ลำคือนี่สิ
เอ้
จากหลักพันไม่ใช่เป็นหลักหมื่น
ยเนาะ
จากลักหมื่นเป็นลักแสน
มันจะเป็นหลักแสน ไหนแสนสาหัส
เมื่อยได้ผมบอกได้เลย
เนาะ
อืมลูกเงาด้วยก่อน
โอ้เดี๋ยวเลยเอาซะเดี๋ยวอันเพิ่นพากันกินข้าวกินน้ำก่อน
เจ้า
อ่าเดี๋ยวทำทั้งแม่ค้าเช้าขายเพิ่นก่อน
แต่ชื่อชอยก่อนแม่
โอ้ยนี่ประธานเพิ่นเมาเอง เฮ้ยโมเมนต์
มาทานอีกอะ
มาหาประธานนี่นะ
นี้
เอาบ่
<laughs> โอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยว อ่ามาชมเมืองทางนี้ก่อนพี่น้องเนาะเป็นนี่ใดดีการค้าการขายเนาะ
คือเห็นอยู่นะฝนตกแฉะๆอยู่แล้ว
อืม อ่าเนาะพูดแท้นี่มึงเด้อบ่ดีเด้อ
งาคมไปแล้ว
อันนี้ห่อยังใช่นี่ อ๋อเนาะอ่าสี
มัน
เพื่อจะได้ขายแต่ละกองเนาะ
มืดๆในเด้อเนาะ โดยเอาสบายดีเด้อแม่เด้ออีกรอบหนึงเด้อเบิดสุขุสุคน
ได้ทีนี้
อืมเนาะ อันนี้ถือว่าเป็น อ่าพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงสำหรับทางอันอันนี้ก็ว่าได้เนาะทางทางอันเอนางบ่
เป็นหมู่กันข่อยเป็นหมู่ข่อย
เป็นหมู่บ่
แม่น
โอ้
อันนี้เป็นแม่เป็นรุ่นเอื้อรุ่นแม่เนาะ
เป็นหมู่เป็นแบบคันใช่ว่าก็รุ่นเดียวกันได้เนาะ
แม่นข่อยใกล้ชิดกันเลยข่อยหมู่แบบรุ่น
รุ่นเดียวข้าวเดียว
ใกล้ชิดกันเลย
เดียวกัน
อืม โดยโดยเพราะว่าเราขายไม่อยู่นี่ได้พี่น้องแล้วก็เฮือนเรานี่ได้นี่ ใกล้ๆนี่ อ่า เนาะ
ฮะ สิบเจ็ด
ถูกแล้วเนาะแต่ในมือก็มีแต่ขายหน่อไม้หน่อมันนี่แหละชุมเจ้ากันเนาะ
คุณบอกว่า
ไปละมันมันแล้วไปหาเลย
เออ โดยโดยอันนี้ต้องขอบมุกขอบใจทั้งแม่แม่ทั้งเอ้ยเพิ่นในไลน์ได้พี่น้องข้าวนี่ก็
แม่หนุ่มเพิ่น
เพิ่นเอาให้กินนี่
เอาไปตู้
แม่ตู้เอ้ย
เดี๋ยวชี้ถุงมากินนี่
ข้าวแล้วก็
มันนี่นะจ๊ะ
อ่าขวดตักแตนเนาะให้อยู่ในกิน
บ้านตั้งแต่นี่ของไผ่นี่จ้ะ
อ่าคุณทางน้องน้อยจูไผ่คนกุ้มๆอยู่
ของแม่นี่ อันที่รอนะของข่อย
อ่
บนกัน
แม่แต่คนจ่ายแล้ว
า
ฮะ
จ่ายแล้ว
ใครจ่าย เออใครอยู่ใส่
เอาสี่ไปทางไหนเลย
พี่เด้ผู้จ่ายผู้
ชื่อว่าว่าบริใจนะคน
ผู้เว้าอยู่นี่จ่าย
จ่ายแล้วเราหยอกไปซื้อ
<laughs> ได้แล้ว เออ อืมเนาะเอาเนาะเดี๋ยว อ่าระหว่างรอพี่น้อยเป็นจังไดเนาะมีแต่ว่าส่งแรงกำลังใจให้กันอีกเคสหนึ่งเนาะอยู่บ้านเดียวกับทั้งไอ้เขียวพี่น้อยเขียวท้องไข่ นะเพิ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่มุกดาหารอยู่แต่ว่าถ้าบ่ดีเพิ่นข้ามไปมื้อนี้ก็สิเอามา
มากระยาแล้วจะจ่าย
แต่ว่าเราเคสนี้พี่น้องเนาะเราติดตามเบิ่งอันนี้ก็ว่าสิเป็นจังได
มามา
อ่าเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ย
เด้อเอามา
เดี๋ยวจัง
เด้อ
อ่าเข้าไปไปเชียงเนาะรอทางรถกู้ภัยเพิ่นมาก่อน เอาเนาะพี่น้อง อ่ามาท่ามกลางสายฝนพี่น้องเนาะอ๋อทุ เป็นจังไดเด้บาดนี้ มันมีตู้เขายืมคันจอกแน่ อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยฝนก็แห้งครับอันนี้เนาะ อืม โอ้ รถเด้อรถเด้อ อ่ารถได้เลย ครับพี่น้อง ฟ้าผลกันเนาะโอ้ยสัตว์แท้นี่พี่น้องเอ้ย อ่า ฟ้าฝนตกลิ้น เอาหูเช้ามูดีเข้าไปในเลยพี่น้องเอ้ย มันก็จะคนเด้มันนี่เนาะ อืมเออสบายดีเด้อ โอ้ยเนาะ อ่าฟ้าฝนก็ตกซ้ำเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> พาเนาะเข่าเฮือนก่อนเข่าเฮือนก่อนมันฟ้าฝนตก อ่าเบิ่งก่อนพี่น้อยเตรียมความพร้อมก่อนเนาะ อืม อืม
โอ้ปวด
อ่าฟ้าฝนตกแห้ง
ระวังไม้เอาใช่ไหม
ฮะ
ไม้ออกก็ได้
โอ้ได้อยู่ไข่อันอันนี้อยู่ เลยเนาะพาพี่น้อย
จับเลยค่อยนะ
อ่าเข้ามาเบิ่งเนาะนี่เครื่องปรุงกระเป๋า อ่าเพิ่นกะเกียมไว้เลย อืม เลยอ่า
เอาเตรียมเลยเนาะ
ทั้งผู้เป็นผัวบ่โดยสบายดีได้เด้อ อ่าไปเอาเนาะอ่ารอบ
น้ำลายพอบอก
ที่สอง ป้าทุกน้องนี่
โอเคโอเคโอเค ฝนก็จะแม่นว่าตกแท้ๆเด้เนาะ
อ่าฟ้าฝนก็ตก
อืมอืมอืม
มากันจักคนสามคนบ่
สามสาวเอ้ยสองสาว
สองสาม
โอ้ย
อืม
ของไผล่ะ
เป็นนี่ได้เอ้ยมันมันมันหายใจผืดอีกบ่คือจังหวัดได้
ของเฮา
ใส่โอซีอีก
ป้าได้อะไรไม่เอาหนักบางหมอหนึ่งนะ
เออ
พอท้องเราเบ่งขึ้นนี่เนาะนี่เนาะ
เบ่งแห้งดีได้
ฮะ
ไปโรงหมอจักเทื่อล่ะ
ไป
อันนี้
ไปมุกอยู่แต่ไปแต่เฮิงแหละ บ่มีเงินไปต่อนะ
อืม
หมอนัดอะไรก็บ่ได้ไปเลยว่าซั่น
การเดียวกันเลย
แต่แต่ก่อนหันมันบ่ได้ใหญ่นี่แหละ
อันเดียวกันเนาะ
หากมาใหญ่ดำมือนี่นะมาใหญ่บาทเดียวเลยจังว่า
มันมีภาวะหยังในตับบ่
แข้งแล้วก็บิ๊กเบ่งแท้นี่เนาะ
เพิ่นว่าเป็นเรื่องงอกนะ
แข้งขาเพิ่นนี่ งอกใน
ใน
ลำไส้
ในท้อง
บวมพี่น้องขอโทษ
เบ่งคือไอ้เขียวแท้แข้งแล้วนี่
แม่
เราถ่ายเบ้าถ่ายหยังนี่ปกติบ่
ปกติแล้วบ่เอ้ย
ถ่ายปกติ
ปกติเออปกติดี
เออๆๆ
กินน้ำหลายบ่
โอ
ธรรมดาหลายธรรมดากินมากินเดียวกินแต่น้ำ
้ โทษพี่น้อย ใส่อุชีเลยนี่เนาะ
มีแต่เฮา คุยกับบ่เตียงว่าจะให้ไปลาวเวียดก่อน ถ้าเพิ่นบ่รับเลยเฮาจัง ข้ามมุกแล้วก็ไปเอาไอ้เขียวมาเลยมื้อนี้ก็ไอ้เขียวสิออก
ได้
เปลี่ยนกันจังว่าน่ะ
ไปไปฮับนะไปฮับ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยว
เออ
สลับกันเลยเนาะ
สลับกัน
โอเค
อืมอืม
ก็แต่ก็ มีเงินอยู่ สามหมื่น บาทตอนนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เราบ่มีบัตรอิหยังเลย
เคสนี่จ่ายเองได้เคสนี่นะ
<laughs> ต้องได้จ่ายเองบ่คือไอ้เขียวจังว่าเนี่ยจังว่า
แม่นนะนะ
สามหมื่น นี่จักสิอยู่ได้จักมื้อ
เรามีบัตรบ่
อ่า
บ่มีหยัง
มีอยู่บัตร
บัตรยังไง
บัตรบัตรผ่านแดนได้
สมโนครัว
บัตรผ่านแดน
อ๋อเตรียม
เอาบัตรผ่านแดนก็ได้มันอยู่ได้หลายมื้อจงบ่ต้องได้เที่ยวมาต่อถ้าได้ไป
พาสปอร์ตบ่
บ่บัตรความหมกซื่อๆเด้ของเฮ็ดของเห็นข่อยเฮ็ดไปว่างั้นเด้เอาเพิ่นไปกวดมาหมกเด้
โอ้เห็ดบัตรขาวแห้งอยู่ได้หลาย อันเห็ดบัตรขาวก็อยู่จนจนเท่าออก
อ๋อ
นี่ได้บัตรนี่เด้
อ๋อเออบัตรบัตรคนป่วยเนาะโอเคโอเคโอ
แม่
นี่เด้บัตรนี่เด้
เค
อ๋อ
ไปเฮ็ดบัตรคนป่วยเอาก็ได้
โดยโดยโดยนี่บ่ดีได้หึงเลยนะ
เออได้อยู่เออนี่ก็ได้นี่ก็ได้
อ่า
ได้บ่
โดยโดย
โอ้บ่ถ่ายใกล้เด้อเรียบร้อยเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
อ่าเพิ่น
ไปเห็นไหมไปเห็นบัตรขาวอยู่คุณ
เฮ็ดบัตรขาวไหมเนาะ
มาตก
อ้ายบ่ได้มีพาสปอร์ตบ่บ่มีไปเฮ็ดบัตรขาวเอาแม่ก็บ่ได้มีบ่
มีแล้วมีคือกันนี่
อืมอัน
อ๋อ
ถือ
พ่อแม่เพิ่นข่อย
โอเค
ถือเสมอครัวไปเนาะ
เอาเพิ่นไปเด้
แต่ลืมสำมะโนครัวแม่หยังเด้อเพื่อได้ไปอะนะ
อืม
ถ้าบ่ได้ไปก็แล้วหรอก
เอาหมวกออก
มาสมโนครัว เตรียมตัวที่เดินทาง
อืม
เจ้ามีหูบ่ของเจ้า
เห็นแล้วเตรียม
เจ้ามีหูแต่ของข่อยบ่แล้วข่อย
อ่าหนังสือเดินทางได้ก็เตรียมไว้เนาะ
แม่นเตรียมเอกสารนั่นแหละให้มันครบ
อ่าถ้าว่าทาง หมอเราเบียดเพิ่นบ่รับก็สิได้ส่ง
มันสิได้ข้ามมุก
ต่อไปเลย อ่าเตรียมเอกสารไว้
คนว่าของเจ้ามีอะนะบ่ มีหูเด้ให้มาม่า
อืม
โอ้ยพี่น้อยฟ้าฝนก็จ้าคือเป็นแนวนี้อันนี้บ่คือเป็นจังซี่ ทราบเลย
เขาเอามานำแต่เวียงเมื่อคืนนี่
เนี่ยเนี่ย จอยนั่นหม้อน้ำเนี่ยก็ลง
อืม
เออมากี่เพิ่นเออ
มีแต่ลูกลูกหลานก็อยู่ได้อยู่ที่บ่อยู่นำ
เออมีอยู่ป้าเขามาอยู่นะ
เพิ่นอยู่อยู่บ่
เออมีอยู่กับอันนี้แหละ
ไปอยู่ ลูกก็น้อยแล้วเราก็ได้พี่น้อง
อืม
เออได้ผู้นี้แหละจะเป็นนั่น
แต่ละคน โอ้
อืม
มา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 
เดี๋ยวอ่ะเนาะ
อืม มีแต่ใบเส้นในบอกในบ้านกับบอลี่ไปเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วแหละ อยากได้ สิพาเราไปครับ
ได้บ่
ได้อยู่บ่พอได้อยู่บ่
ได้บ่ บ่ได้ก็ง้างเตียงขึ้น
ง่ายเตียง
ง้างเตียงขึ้น โดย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 
อืม
เอาบอร์ดเอาป่ะ
งาเสียงขึ้นบ่
บ่เดี๋ยวง้างเตียงก่อน
เข้าบ่ได้สิ
บ่บิดเด้เนาะ
เด้เด้เด้เราจะเอาเตียงออกเจ้าออกมา
เตียงขึ้น เออ
อยากห้องในจังหน่อย
อืม
ผู้นี้นั่นผู้พ่อเนาะผู้เป็นพ่อเนาะ
อืม
เออ
โอ้หน่อย
เอาเอาเอานี่แล้ว
ผู้นี้ผู้เป็นแม่
อืมเอาพ่อพ่อแล้วก็ล้านล้านกับขาหักยังเอาเล็กยังไม่ออกมานั่น
เออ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 
เล็กยังค่าอยู่ในแขน มาที่นี่เป็นแม่
เออเออบ่เป็นหยังไป เออ
มึงนี่แล้ว
ไปเบิ่ง
บัตรมีจักคนใส่บัตร
สาม
สี่ก็ไปบ้าง
สองสามนะผู้ป่วย ยังยังบ่ได้แน่ใจว่าสิได้ข้ามมุกนะน้องเอาจะไปเบิ่งลาเวียดนี่ก่อนถ้าเพิ่นว่าพอดูดน้ำออกได้ก็อยู่นี่ก่อนก็ได้ นะ
อืม
ถ้า เพิ่นว่าบ่ได้ก็แม่นได้ข้ามมุก
บอร์ดเอาใส่บอร์ดบ่
นั่งตาย นั่งตายพุ่น ผู้นี้น่ะผู้น้องสาวเนาะ
ใส่บอร์ดปะบ่ใส่บอร์ดบ่
น้องแท้ๆบ่เอ
อ่า
อ
เนาะเอา
บ่ไม่ได้นอนเถิงนอน
นอนตะแคง
เบิ่งพี่น้องภาพฝนก็ตก
นอน
แต่บ่แห้ง
โอ้
เราตีตัวบ่ได้
โอ้เนาะ
บ่ได้อยู่แล้วว่าแต่
สอนตัวเองได้บ่
บ่ได้ต้อง
ลูก
อืม
ได้บ่ หาซื้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เราลอง
บ่เอาผ้าปูบอลฮุบกันเลยก็ได้ใส่ผ้าปูบอล
บ่เอาผ้าปูบ่นอน
เออ เอาเตียงนี่ลงต่ำแล้วก็ผ้าปูบอลฮุบมันเป็นเตียงเลยก็ได้
อืม
ช่วยกัน
ในเราบอลเท่าไหร่ดอก
มันใครก็ไอ้เขียวอยู่เนาะ
ใครกว่า
ตัวเราน้อยๆ
อันนี้เราลุกบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้แล้ว
ลุกบ่ได้แล้ว
มาสัมภาษณ์ไว้หน่อยยังนั่งได้อยู่
โอ้อันนี้นอนได้อย่างเดียวเลย
เจ็บแขนขาบ่เจ็บเนาะบ่มีบนใดเจ็บบ่
บ่ได้ จะแน่น้ำหนักเอิกฮะ
อืมเอาเนาะเดี๋ยวให้ทาง อ่าหน่วยกู้ภัยเขาเป็นอันนี้พี่น้อย
อย่างแล้ว ต้องหาวิธี
หมอนแถว
อ่า
หมอนเหลือ
เก่า แถวที่ก็
ๆนี่นี่ทางลูกๆพี่น้อย
จะไม่ค่อย
สามสี่คนนี่แหละเนาะ
แน่นนะเออเอาหมอนออกก่อน
อ่า นี่อันเรา คลอดลูกมาผู้น้อยนี่แหละพี่น้อยแล้วก็ได้เป็นโรคพยาธิมานี่
หมอนออกก่อนด้านนอก
เดี๋ยวออกซิเจนรถได้ก็มีอยู่ติ
เนาะผู้น้อยเขียวๆนี่
เออใช่ออกซิเจน
อ่า เนาะ
เจ้าเจ้า
เอาเนาะ
โอ้มีท้องแบบสไตล์แหลมๆนะ
กูหน่อยเลย เล่นนะ
เวลาเรามาส่ง
รถใหม่แล้วผมยังบ่มีสติ๊กเกอร์พี่น้องคันว่าสิข้ามไทยก็
กำลังได้แต่ข้างหน้ามัน
อืมไปยากหน่อยจักหน่อยยังขาดสติ๊กเกอร์อยู่
เออ เออหัว
ยังต้องใช้รถคันเก่าก่อนอ่า
ไป โจพี่น้องเลยตั้งอก
อืม
เดี๋ยวจะออก
ตั้งใจกันเลยเด้อ ไปทางไหน
อมอย่างเดียวได้นี่เนาะ
จับโทรศัพท์
เบิ่งได้ค่อยนะ
ผ้าผ่าเลย
แขนหักได้บ่
อืม
เบิ่งเราว่าเราเจ็บหม้องใดมาเด้อมาเด้อ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อได้บ่
ไปเด้อไปเด้อ
มีคนไปส่ง
ไปเด้อไปเด้อมา
เอาก่อนแค่
เอ๊บเอ๊บคอยคอย
ได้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 
เอามอนบ่มอนเลยแล้วบ่
มอนมอนมอน
อืม
มอนใหม่นะมอนใหม่
เออ
หมอนห้องเนาะ
มอนใหม่
อ่าหมอนหมอน
มอนมาด้านหลัง
อืม
มีหมออยู่ไหน
หมอนสี่เหลี่ยมมาด้านหลัง
มอนสี่เหลี่ยมไม่ใช่แบบมอนน้อย
นี่ก็ได้
บ่ได้แล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไป
ได้เว้ยสบายตัวบ่เดี๋ยวครับเอาขึ้นบ่ เรื่องนี้วันหนึ่งเอาขึ้นพัน
ได้บ่
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกพันหนึ่ง โอเค
นี่ไป
โอเคบ่
ได้อยู่บ่เอ่ย
หายใจสะดวกบ่สำคัญนะ
ได้ได้อยู่
บ่ต้องตื่นเต้น
เราเบิ่งว่า
บ่ต้องตื่นเต้น
หายใจสะดวกเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาผ่ามาพื้นหน่อยกันได้มาคุม
ขึ้นมา
แบบว่าไปเลย
สีแดงสีแดง
โดยอาไม่ตุก
พื้นหน่อยก็ได้ผ่าเช็ดโต๊ะยังก็ได้
อืม
อ๋อห้าสิบโลได้ไหม นี่นี่นี่ขึ้นน้อยขึ้นบาง
เอาเอาผืนน้อยๆให้ก็ได้มันใหญ่โพด
ห้องเราห้องเรา
เออคล้องไว้
เออ
โอเคไปไปออกมา
มา
อืมเนาะ
โอเคโอเคออกมาเลย
อ๋อเยี่ยม
ไปเลย โอเค
ถูกบ่
เอามือของอย่างนั้นเดี๋ยวมือ
เฮียเฮียรู้เลย
ซื้อซื้อ
เอาเจ้าของมาให้ก่อนเลย
เออไปอัน เครื่องของชุมเจ้านะ อ่าของใช้เด้ออย่าลืมเด้อ อ่าเป็นพวกปึ้มพวกอย่างต่างๆนั่นแหละขึ้นไปนั่งน้ำรถกู้ภัยเพิ่นนั่นแหละ อ่า
ชอบได้ไหม
เอ
น้ำน้ำมันขึ้น
ปึ๊บอืม ไปเต้ โอเค มีแต่บอลี่ น้องประสานกับบอเตียงด้วยทางบอเตียงเพิ่น บอก
อ่าเดี๋ยวก็หายลูกเด้อ อ่านี่ผู้เป็นลูกพี่น้องเลย อ่าเนาะป้าบานนี่เนาะ อ่าเก็บกระโปรงกระเป๋า ผ้าห่มผ้าแพรเนาะพี่น้องเอ้ย อันน่ะ ทางบดีสินำตัวทางเอื้อยเพิ่นไป คลินิกอ่าลาวเวียดก่อนเนาะอยู่ซิโน
เบียดก่อนเนาะเนาะ
แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่รับหรือว่าจังใดก็จังข้ามไปมุกดาหารบัดนี้พี่น้องเนาะ
ลาเวียดเพิ่นบ่ฮัก
แต่ว่าการใช้จ่ายนี่ในรอบนี้เนาะ อ่าเงินผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ฝาก
สองคนว่าซั่น
อ่าสมทบมาค่ารักษาทางบ่เตียงทองเฮามีอยู่ สามหมื่น บาทได้ให้ทางบดีประสานงานต่อ อ่าทางบ่เสียงแล้วก็ทางทีมงานลงมาเส้นนี้พี่น้องมาเบิ่งมาแย่งนํกันเนาะ อ่าแต่ว่าการเดินทางไปพุ่นนี่บ่ฮู้พี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใด อ่าติดตามเบิ่งนํกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเนี่ยกำลังเตรียมอ่าเดินทางตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าสามโมงแล้วพี่น้องเอ้ยสามโมงแดงเนาะอ่า กับฟ้าฝน นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเปียกเปียกเนาะ อ่า
สติ๊กเกอร์อยู่เนาะ
อ่าเราลุกย่างบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยท้องตะแคงอย่างกระติงห้องบ่ได้ ท้องเรานี่เบ่งขึ้นแบบป๊อโธ่เนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเนาะตามนั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะได้เดินทางบัดนี้เนาะ
ว่ามีแต่ไปที่นู่นนี่ได้เด้อ
ตัวเซโน่บ่
แม่
อืม
บ่สิไปเอาเงิน
เซโน่บ่ใส่
แม่นโดยที่ตะโคมไปเจอกันอยู่พุ่น
โดยโดย ไปเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยได้ประสานงานกันเนาะมีแต่ว่าก็ อ่าการใช้จ่ายการเพิ่มเติมเนาะงบก็มีอยู่
บ่มีไผไปนำบ่
สามหมื่น บาท อ่าแล้วก็
เออโอเคทีมงานหั่นนะทีมงาน
ถ้าบ่มีในกรณีก็ อ่าขึ้นในครอบครัวเราบัดนี้พี่น้องเนาะ
บ่อันน่ะ บ่ซุมเจ้าหั่นนะตัวบ่บ่ไปนำกันบ่
เออ
ถามหมู่ก่อนไปอยู่บ่ คันไปก็ไปนำหลังเด้อ
ติดตามเบิ่งก่อนบ่ดี
เออคันไปแล้วไปนำหลังเด้อโอเคโอเคโอเค
เป็นจังไดก็ประสานงานอีกเทื่อนึง
เจอกันเจอกัน
โดยโดย เออเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าในการเดินทางก็เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะว่าสิเป็นจังได อ่าเนาะเอามีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามาเป็นกำลังใจให้นำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับทางครอบครัวของทางไอ้นางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีอยู่สองเคสพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนี่พี่น้องเนาะทั้งไอ้เขียวแล้วกันนี่แหละเนาะ อ่าเนาะไปเนาะอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเบิดสุขุสุคนภาคพี่ภาคน้องภาคผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแยง นำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเนาะ เออบาทนี่ กูติดบาทนี่พี่น้องเอ้ย ชุกชุกชุก โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ดินโล่มเลย
ได้น่ะ ก็เด้อก็เด้อ ครับ ปั้นแน่เลย
มันปั้นได้
ปั่นปั่น เด้อเด้อเด้อ
ลงมาลงมาผู้ผู้นี้ขึ้นเด้อบัดถ้าผู้นี้สู้ขึ้นรถนี่
<laughs>
เด้อเด้อเด้อ
เอา โอ้
รอน่ะ
โอ้เดือดร้อนนี่พี่น้องเอ้ย เอ็ด โอ้ยเนาะ
ชาติเนาะ มันมื่นเด้
เอาเนาะ
เป็นไปได้บ่เอาเข้ามาดีกว่าทำบิด